มารีวิวดีกว่านะครับสำหรับ movie วันพีช ฟิล์มเรด ความรู้สึกหลังจากที่ได้ไปดูนะครับว่ามันมีอะไรดีบ้างนะครับก็คลิปนี้ feel แบบว่าคนที่ไปดูหนังมาแล้วล่ะมาเมาส์มอยกันนะครับว่าเออมันมีจุดไหนดีจุดไหนไม่ดีนะครับสำหรับ movie ครั้งนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับวันพีช ฟิล์มเรดนะครับหลังจากที่ผมนั้นเนี่ยก็ได้ไปดูมาแล้วนะครับสองรอบด้วยกันรอบแรกนี่เนี่ยก็จะเป็นภาคไทยนะครับในรอบพิเศษนะครับซึ่งผมก็รีวิวไปแล้วนะแต่ว่าจะเป็นรีวิวแบบไม่ spoil นะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับก็เริ่มมีการเปิดให้ดูกันทั่วประเทศแล้วซึ่งวันนี้นะครับผมก็ไปดูแบบซับไทยนะครับก็คือจะได้ซึมซับทั้งสองรูปแบบและวันนี้นะครับก็เลยจะมารีวิวนะครับหรือว่ามาพูดคุยหลังจากได้ดูนะครับซึ่งเนื้อหาคลิปนี้แน่นอนแหละครับว่าเราก็พูด spoil จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับไม่ได้หมายความว่าจะ spoil เนื้อเรื่องนะว่าเหตุการณ์จากต้นจนถึงท้ายเป็นอย่างไรแต่หมายถึงนะครับจะพูดถึงนะครับว่าตัวละครตัวนู้นอย่างเช่นแชงค์นั้นอุตะนั้นหรือใครก็แล้วแต่นะครับเอ้ยมันเทพอย่างนู้นอย่างนี้มันทำอย่างนู้นอย่างนี้พลังผลปีศาจของเขานั้นมันเทพหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นการพูดแบบไม่ต้องกลัวแล้วว่าเดี๋ยว spoil นะครับคนที่ยังไม่ได้ดูหนังนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาพูดแบบจัดหนักจัดเต็มเลยว่าส่วนไหนดีส่วนไหนไม่ดีนะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าคุณไปดูมาแล้วนะครับก็เหมือนเป็นการพูดคุยกับผมนี่แหละในคลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาแต่ดูให้จบก่อนนะแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณก็สำหรับ movie วันพีช ฟิล์มเรดนะครับก่อนอื่นเลยผมต้องพูดก่อนว่าเป็น movie นะครับที่ก่อนไปดูนั้นก็คาดหวังเยอะเพราะว่ามันมีการโปรโมทอย่างชัดเจนเลยครับว่าแชงค์นั้นจะจัดหนักจัดเต็มนะครับคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คาดหวังว่าเอ้ยเดี๋ยวเราได้เห็นแชงค์นะครับสู้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ออกมาโชว์เท่ๆเท่านั้นนะครับไม่ได้สู้อะไรสักเท่าไหร่เลยซึ่งปรากฏว่าก็คุ้มค่านะที่ไปดูนะครับสำหรับผมนะครับมันค่อนข้าง fan service เยอะสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนของผมแดงแชงคูดก็สิ่งหนึ่งเลยที่ผมชอบเลยนะสำหรับการเปิด movie ครั้งนี้นะครับก็คือเปิดมานะครับเข้าประเด็นตรงประเด็นเลยนะครับก็คือจะเป็นการเปิดมานะครับในฐานะคอนเสิร์ตแรกนะครับที่ทุกคนได้เห็นน้องอุตาจังเราเนี่ยในการเปิดคอนเสิร์ตซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยเปิดมาดีเลยนะครับเพราะไม่ต้องพิลี้พิไลนะครับ feel แบบว่าเอ้ยกลุ่มหมวกฟางเนี่ยโอ้ยได้รับบัตรคอนเสิร์ตมานะแล้วเดี๋ยวมาคอนเสิร์ตมานู่นมานี่คือไปถึงเลยเราก็ได้รู้เลยแหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยอยู่ในคอนเสิร์ตของน้องอุตานะครับแล้วก็ลูกเรือกลุ่มหมวกฟางหลายคนนั้นก็ชื่นชอบน้องอุตานะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับบทเพลงมากมายเลยนะครับที่ไพเราะแบบจัดหนักจัดเต็มและอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะครับในช่วงเปิดเรื่องเลยนะครับก็คือเปิดมาเลยเนี่ยพวกเรานั้นนะครับก็รู้เลยว่าน้องอุตานั้นเป็นลูกสาวของแชงค์นะครับแล้วก็มีการเล่าถึงปูมหลังนะครับของลูฟี่กับอุตะในตอนเด็กด้วยนะครับฉากนี้ผมรู้สึกชอบนะรู้สึกได้เห็นมุมนะครับเฮฮาของกลุ่มผมแดงแชงคูดนะครับกับลูฟี่นะครับเพราะว่าช่วงหลังๆในกลุ่มผมแดงเนี่ยออกมานะครับก็ออกแนวเคร่งขรึมนะครับออกแนวแบบว่าเอ้ยกลุ่มนี้มันโหดนะ ก็คือใน feel ย้อนกลับไปนะครับในสมัยที่กลุ่มนี้นั้นยังเฮฮากันอยู่นะฮะซึ่งเราก็ได้เห็นเลยว่าน้องอุตากับลูฟี่นั้นเนี่ยทั้งสองคนนะก็จะมีความสนิทสนมกันมากในตอนเด็ก แล้วก็มันจะมีการทิ้งปมไว้ให้พวกเรานั้นสงสัยเลยครับว่าทำไมกันแชงกับอุตะทั้งสองคนนี้เนี่ยถึงแบบว่าต้องแยกจากกันนะครับจนเป็นเหตุให้เราได้รู้แหละครับว่าน้องอุตะนั้นเนี่ยคงมีอะไรไม่พอใจในตัวของแชงแน่นอน แต่เรายังไม่รู้นะเหตุผลณตอนนั้นนะครับซึ่งผมชอบเลยเป็นเพราะว่ามันเป็นการเปิดมาเลยแหละครับว่าเอออุตะเนี่ยตัวละครเด่นนะและอุตะนั้นเนี่ยก็คือมาร้ายแน่นอนนะครับมันมีบางสิ่งบางอย่างในใจของเธอที่เธอนั้นกำลังทำอยู่นะครับซึ่งไอ้บางสิ่งบางอย่างนั้นก็เดาค่อนข้างง่ายนะไอ้จริงผมพูดเลยนะสำหรับ movie วันพีช ฟิล์มเรดนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเดาง่ายเหมือนกันนะครับก็คืออุตะนั้นเนี่ยก็คือใช้พลังผลปีศาจของตนเองนะครับอย่างผลอุตะอุตะพลังผลปีศาจที่โคตรเทพเมพขิงๆเลยนะครับเพราะหากใครเนี่ยที่ได้ฟังเธอร้องเพลงไปนะครับก็จะหลับไปนะครับแล้วก็จะหลุดออกไปนะครับอยู่อีกโลกโลกหนึ่งนะครับก็ feel แบบว่าเป็นโลกเนี่ยของอุตะเลยอะประมาณแบบนั้นนะครับซึ่งพลังผลปีศาจมันก็เทพมากเลยนะก็นั่นแหละอย่างที่ผมเล่าคร่าวๆไปนะครับช่วงต้นเรื่องผมรู้สึกว่าดีก็คือมันไม่ยืดเยื้อเลย สามารถเข้าใจเนื้อเรื่องในช่วงต้นได้นะครับเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นอ่ะส่วนเนี่ยผมว่าดี แต่ว่านะครับที่ผมรู้สึกมันเริ่มเหนื่อยๆเลยเนี่ยก็จะเป็นช่วงกลางๆเรื่องนะครับก็คือช่วงกลางเรื่องมันจะมีช่วงนะครับที่อุตะนั้นไล่ล่าลูฟี่หรือว่านะครับก็พยายามที่จะหาแหละครับว่าเหตุผลเนี่ยที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ของอุตะนั้นคืออะไรนะครับและวิธีการแก้เนี่ยพลังผลปีศาจของน้องอุตะนั้นต้องทำอย่างไรนะครับคือส่วนเนี่ยผมว่ามันยืดไปหน่อยก็คือมันไม่ค่อยกระชับนะครับเท่ากับช่วงแรก จึงทำให้ช่วงกลางเรื่องนะครับผมยอมรับเลยนะว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อไปดูรอบแรกก็เบื่อรอบสองก็เบื่อนะในส่วนของกลางเรื่องนะครับก็คือมันจะมีข้อดีที่ผมบอกไปแหละครับว่ามันยังมีแบบว่าเรื่องเสียงเพลงนะครับที่มาคั่นเอาไว้แต่เมื่อมีเยอะนะครับมันก็จะรู้สึกเอียนเอียนหน่อยนะครับก็คือมันจะมีความเอียนหน่อยแหละเออเดี๋ยวก็เพลงอีกแล้วนะเดี๋ยวก็ไอ้นี่อีกแล้ว แต่โอเคถ้าใครชอบก็จะชอบไปเลยนะสำหรับจุดนี้ แต่แน่นอนนะครับไอ้ movie ฟิล์มเรดเนี่ยถามว่าดีไหมก็ผมเคยพูดไปแล้วว่ามันดีนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ชอบแบบ fan service สุดๆใครที่ชอบผมแดงแชงคูดนะครับใครชอบตัวละครต่างๆของกลุ่มผมแดง หรือตัวละครที่คุณชื่นชอบนั้นเนี่ยโอเคก็จะชอบนะครับมันฟินนะครับตัวละครออกมาเยอะมากๆ แต่นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยแหละครับว่าช่วงท้ายๆของเรื่องเนี่ยจะเป็นช่วงที่งานเผาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับก็คือจะมีหลายฉากโอ้โหผมบอกเลยแหละครับว่าคุณภาพงานไม่ได้ระดับในของ movie แน่นอนนะครับคือคุณภาพงานแย่มากงานเผาเยอะมากๆ และก็มีบางฉากนะครับที่รู้สึกได้เลยแหละครับว่ายัดเยียดมานะครับก็คือตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้เกิดสิ่งนี้อ่าผมพูดง่ายๆเลยอย่างฉากลูฟี่เกียร์ห้านะครับในตอนท้ายผมเชื่อและก็มั่นใจเลยแหละครับว่าไอตอนท้ายที่เห็นลูฟี่เกียร์ห้านั้น มันเป็นฉากนะครับที่เขานั้นเพิ่งใส่เติมขึ้นมาแน่นอนนะครับหลังจากที่มีการเปิดเผยในมังงะนะครับว่าลูฟี่มีเกียร์ห้าอ่าหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น ก็คุณลองคิดดูนะครับว่าต่อสู้มาทั้งเรื่องเนี่ยลูฟี่ใช้ร่างเกียร์สี่ร่างสเน็กแมนนะเนี่ยในการต่อสู้ร่างเบลแมนอะไรพวกนี้สู้มาโดยตลอดเลย มันมีเพียงแค่ฉากนิดนึงเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าฉากออกไม่เกินสามวิไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ ที่จะเห็นนะครับเป็นเงาลางๆของลูฟี่เกียร์ห้านะครับซึ่งไอเนี่ยผมว่า เขาเพิ่งใส่มาทีหลังนะครับเลยด้วยระยะเวลาที่จำกัดมันก็ใส่มาได้เท่านี้นะครับเพราะโครงเรื่องหลักๆแล้วเราจะเห็นว่าลูฟี่นั้นนะครับก็จะใช้เพียงเกียร์สี่ในการต่อสู้นะครับอ่าหรือว่าฮาคิต่างๆที่ลูฟี่ใช้เนี่ยเขาคงหลักๆยังไม่เห็นลูฟี่นะครับใช้ฮาคิราชันควบรวมกับฮาคิเกราะในการโจมตีเลยด้วยซ้ำจึงทำให้นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นฉาก fan service และการสำหรับแฟนคลับวันพีซนะครับแต่ให้โดยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่คือเองจะใส่มามันก็ควรจะใส่มาเยอะกว่านี้นะครับคือใส่มาเท่าเนี้ยมันดูค่อนข้างชัดเจนไปหน่อยนะครับว่าเออใส่มานะครับเพื่อเรียกแขกนะครับหรือว่าเพื่อการขายเท่านั้นแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับมันแทบไม่ได้เห็นความสามารถของเกียร์ห้าเลยนะครับในการต่อสู้เหมือนเอาใส่มานะครับเพื่อแบบว่าทุกคนได้พูดว่าเฮ้ยไปดูกันวันพีชฟิล์มเรดเนี่ยมีลูฟี่เกียร์ห้าด้วยนะแต่พอไปดูโอ้โหเองออกมาเท่านี้อย่าออกมาเลยแล้วก็ในส่วนตอนท้ายที่ผมบอกว่ามันเละเนี่ยก็คือตัวละครมันออกมาเยอะมากๆเลยแต่ว่ายังเกลี่ยบทไม่ดีพอนะครับคือในตอนท้ายเนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างจับยัดรวมไปหน่อยนะครับก็คือทุกคนร่วมต่อสู้ของสองกลุ่มโจรสลัดเพื่อจัดการบอสใหญ่ใช่ไหมซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับการต่อสู้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการยัดเยียดที่ผมพูดไปมันสเปะสปะเกินไปและช่วงนี้พองานเผามันเยอะมันยิ่งแย่ลงไปใหญ่นะครับอ่ะส่วนนี้ก็น่าเสียดายนะครับคือจริงๆเนี่ยไปลดทอนส่วนกลางเรื่องให้มันเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็ฉากดราม่าบางฉากนะครับที่แบบว่าไม่ต้องใส่มาก็ได้ในช่วงท้ายและมาใส่นะครับแบบว่ามีการปูว่าตัวละครตัวนี้ใช้ความสามารถอะไรใช้อะไรเนี่ยผมว่าจุดเนี่ยจะเป็นจุดที่ดีมากกว่าแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับในช่วงท้ายเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันดูกว้างเกินไปหน่อยนะครับแล้วไอ้กว้างเกินไปหน่อยเนี่ยแต่มันดันเป็นเนื้อเรื่องที่เดาง่ายว่าในท้ายที่สุดแล้วน้องอุตานั้นก็ต้องกลับตัวกลับใจนะครับอ่ะส่วนนี้ก็รู้สึกว่าน่าเสียดายนะครับคือโครงเรื่องเนี่ยผมว่ามันยังดูอ่อนไปหน่อยไม่ว่าจะเป็นโครงแล้วก็บทนะครับแต่ด้วยความที่ว่ามีตัวละครอย่างแชงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องนั้นนะครับมันก็ยังพอยกระดับขึ้นมาได้แต่ท้ายที่สุดอย่างผมพูดไปแหละครับว่าในตอนจบนั้นเนี่ยมันยังดูแบบขาดบางสิ่งบางอย่างไปนะครับสำหรับ movie วันพีช ฟิล์มเรดนะครับไอเนี่ยเป็นจุดที่น่าเสียดายเพราะจริงๆเนี่ยถ้าทำได้ดีกว่านี้นะครับหมายถึงว่าบทดีกว่านี้มีการเกลี่ยบทหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่านะครับวันพีช ฟิล์มเรดนั้นจะขึ้นหิ้งไปมากกว่านี้นะครับไหนๆก็เอาแชงมาใช่ไหมก็น่าจะทำให้มันดีกว่านี้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยใน movie วันพีช ฟิล์มเรดครั้งนี้คือการต่อสู้ของผมแดงแชงคูดนะครับคือผมดูเนี่ยขนลุกเลยนะครับขนแขนลุกเลยนะครับว่าเฮ้ยกูได้เห็นแชงในการต่อสู้แล้วและบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแข็งแกร่งมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการช็อตใช้การโจมตีหรือฮาคิราชันของพี่แกนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับใครเป็น เอฟ ซี ของผมแดงแชงคูดบอกเลยแหละครับว่าเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหปลาบปลื้มแน่นอนนะครับแล้วก็น้องอุตาผมชอบนะสำหรับน้องอุตานะครับรู้สึกว่าเป็นตัวละคร movie ที่ไม่ได้ดูโดดไปจากตัวละคร movie คนอื่นนะครับคือตัวละคร movie ตัวอื่นน่ะมันจะดูแบบเออมึงแยกไปเลยเอกเทศจักรวาลของตนเองแต่น้องอุตานั้นนะครับที่โอเคแหละปัจจุบันมีการยืนยันว่ามีตัวตนที่แท้จริงนะครับในมังงะของวันพีซแต่ก็ไม่ได้ดูแบบว่าไม่กลมกลืนนะครับกับตัวละครอื่นในวันพีซดูกลมกลืนกันมากเลยไม่ใช่ตัวละครแบบว่าอยู่ดีๆเองก็มาแบบโดดๆเลยนะครับอย่างดักลาสบูเลตอะไรพวกนี้ ที่ดูแปลกแยกนะครับจากคนอื่นไปหน่อยนะครับเออซึ่งผมก็รู้สึกว่าชอบเลยนะ ซึ่งในช่วงท้ายเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่ามันดีตรงที่มี fan service นะครับแต่หากเราไปเจาะลึกดูดีๆแล้ว อย่างผมดูรอบแรกเนี่ยผมก็ว้าวไงโอ้ยรู้สึกว้าวจังเลยได้เห็นแชงค์ได้ดูนู่นดูนี่ แต่พอไปดูรอบ สอง เริ่มเก็บรายละเอียดนะครับอย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ยังไม่ได้ดีพอนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับแต่อย่างที่ผมนั้นเคยพูดเคยรีวิวหรือบอกไปในหลายๆครั้งแหละครับว่าบางสิ่งเลยเนี่ยเราอาจจะชอบคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็เป็นไปได้ คุณอาจจะชอบแต่ว่าผมไม่ชอบ หรือว่าบางอย่างผมชอบคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ มันก็แล้วแต่บุคคลนะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยดูการ์ตูนแต่ละเรื่อง ผมนั้นมักจะถอดสมองออกไปก่อนนะครับแล้วก็ feel แบบว่าฉันมาดูเพื่อความสนุกนะ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูน เราไม่ได้มาดูสารคดีเว้ยไม่ได้ดูแบบซีรีส์ที่ต้องไปจับผิดอะไรมากนะครับก็เลยทำให้ในท้ายที่สุดแล้ว ผมว่ามันคุ้มนะสำหรับไปดูนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราได้ไปดูแชงค์ไงสำหรับผมก็คุ้มและในการไปดูได้ไปดูเพลงอะไรต่างๆ มากมายนะครับแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับและเชื่อว่านะครับหลายคนที่ไปดูก็คงจะไม่รู้สึกเสียดายเงินหรอกในการไปดูนะครับโอเคมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดไปบ้าง บางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่โอเคนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วในเมื่อมันเป็นความเป็นวันพีซอะเนาะทุกคนนั้นนะครับก็ต้องดีใจนะครับที่ได้ไปดูและต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน ผมเชื่อแบบนั้น และหวังว่าทุกคนนั้นนะครับจะเห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นรีวิวเวอร์ชัน spoil ละกัน เพราะว่ามันจะมีหลายจุดหลายเหตุที่สำคัญเลยนะครับของเรื่องนะครับที่ผมว่าทุกคนนั้นเนี่ยก็คงจะชอบนะครับสำหรับ movie ครั้งนี้ก็เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆละกันหลังจากที่ได้ไปดูนะครับความรู้สึกเป็นอย่างไรในท้ายที่สุดแล้วนะครับผมก็พูดไว้ในก่อนหน้านี้แหละครับว่าเป็น movie ที่ผมชอบมากที่สุด ถึงแม้ว่าวันพีซภาค movie อื่นเนี่ยหลายคนบอกว่ามันดีกว่านะ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือเพราะผมชอบตัวละครอย่างแชงไงในเมื่อมีแชงผมก็ฟินแล้ว ผมก็รู้สึกโอเคแล้วนะครับที่ได้ดูนะครับสำหรับ movie ครั้งนี้ก็หวังทุกคนนั้นจะชื่นชอบเหมือนกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ